รถคันนี้นะฮะเป็นรถ Ford Ranger รุ่น XLS Gear Auto สีดำนะครับรถคันนี้ได้แต่งอะไรบ้างเรามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับด้านกระจังหน้า ตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะครับตัวนี้จะเป็นงานเทียบนะฮะเราก็จะมีไฟ Daylight ให้3ดวงตรงนี้เลย นะฮะของเก่าเราถอดคืนให้นะครับถัดมาด้านข้างก็จะเป็นไฟหน้า Multi Reflector แบบ LED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ วิ่งกลางวันนะครับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะครับเป็นตัว C-Clamp นะครับระบบไฟหน้าก็จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับรวมถึงสามารถปรับโคมไฟ หน้าให้สูงหรือต่ำได้ด้วยนะครับปรับระดับได้นะครับ4ระดับด้วยกัน นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงกันชน นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะ ครับมาพร้อมกับตัว กันชนที่เป็นทรงแรปเตอร์นะครับตัวนี้งานเทียบนะฮะมาพร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นทรงแรปเตอร์ด้วย นะครับ แล้วรถคันนี้นะฮะก็ได้เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กสีดำ นะครับออฟเซ็ตตัวนี้หน้า ออฟเซ็ต0นะครับมาพร้อมกับยางโอตานินะฮะ นะครับซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับ ใส่ไซส์นี้ไม่ต้องยกนะครับ เพราะแล้วก็ไม่ต้องปาดซุ้มด้วยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับไซส์นี้เป็นไซส์พอดีเลย นะครับแล้วก็เวลาติดตั้งล้อแล้วเนี่ยจัดทรงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ล้อจะอยู่ในซุ้มนะฮะไม่ยื่นออกมานะครับ ในกรณีที่ลูกค้าบางท่านนะฮะก็เกรงกลัวว่าล้อมันจะยื่นออกมานะครับ ก็แนะนำให้ใส่ล้อแบบนี้เลย นะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับมีการติดตั้งสติกเกอร์ นะครับรถคันนี้เป็น รถที่ซื้อในนามบริษัทนะครับเขาก็เลยติดตั้งสติกเกอร์เป็นของบริษัทเขาอันนี้ผมช่วยโปรโมทให้เลยนะครับสติกเกอร์นี่ฮะ นะเป็นรถที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับเพียงแค่ใส่ชุด หน้าแรปเตอร์นะครับกระจังหน้าแล้วก็เปลี่ยนล้อขอบ 20 นิ้วก็สวยได้แบบนี้แล้วนะครับสำหรับรุ่น XLS สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถ Ford นะครับ Ranger XLS ตอนนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นดาวที่ 20% นาน 48 งวดนะครับดอกเบี้ย 0% หรือลูกค้าจะเลือกรับชุดแต่งฟรีก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ